เป็นมือกล้องให้พ่ออึ้ง Family
บ่แล้วห้องเก็บเครื่อง
อืม
เป้เพิ่นสิตำมักหุ่งเนาะปะลุง
ตามปอกมาโฮงอะไรพี่น้อง
แม่สบายดีแน่สบายดีปะลุง FC แน่
เว้ย
อืม
ไม่สบายดีบ่เป็น สบายดีพี่น้องสิตามมาโฮงเลยพี่น้องอยู่ใส่อะไรเป็นงัวค่ะ
แม่เพิ่นก็คู่เรียบร้อยเลยปะลุง
มันเป็นเหตุหน่อย
เป็นอยู่
เขาเป็นน้อยหน่อยเขาเคยเล่น
เป็นลิ้นเคยลิ้น
ป้าแจกก็มาลิ้นนำปะลุง
มาหาแม่ดับไปดับนาซอย
ตัวอื่นแม่เพิ่นก็สิไปดำนาซอยเนาะ
บอตอนแรกนี่แหละไปซอยล่ามืดไปซอยเออแปง
ตะแลง
แป้งใช้แป้งทองดำน่ะ
เออ
มันมาหา
เออ มาหาว่านนี่นะคะเอาไม่ได้ไปหวะ
อืม
มันหลายว่าเขาก็
อืม
มักเล่นแม่เป็นชื่อเมื่อวานนี่ปะลุง
พอเลยพอเลยลูกสองหมาก
คอยในไหหน้าน่ะยังสองไห้ตะกร้าน่ะยังตาหนึ่งตะกร้า
เอาบัวปะ เอาบัวปะ
เอาเอาบ่วงให้แม่ดีกว่าปะลุง
น่ะ เลยรับมื้อนี้คือสิแล้วไห้หนึ่งนี่ยังอีกไห้หนึ่งหั่นซอยคอยซะก่อนก็เจ้าก็ได้จังไปทางอื่นอยากได้ข้าวก็เสียข้าวให้อยากได้เงินก็เสียเงินให้
ยังไรเติบบ่ไปแล้วนะ
ยังอีกไห้หนึ่งยังสองไห้นะไห้นากับตะกร้าตาหนึ่งยังว่ะรับมื้อแรงนี่สิแล้วอยู่ไห้หนึ่ง
เออ ค่อยหัดแล้วบ่ยากเออแจ็คค่อยสิไปหรือกูมือแต่มันยังบ่แล้วแบบว่าอยากได้กามาใส่ตัวเองอะนะประมาณประมาณสองมืออะแหละตัวเองคันได้กาหาเบิดแหละ
อืมอืม โอ้ยมันบ่แล้วแล้วก็บ่เป็นว่าว่าเรือแล้วเฮ้ย
นั่นแหละจังหวะ
ต้องแล้วซะก่อนอืม
อันนั้นแหละเอื้อยยังบ่แล้ววะจะไปหากาอยู่วะ
จะเอาในไสสักข้าวเจ้านะ
เขาเจ้าน่ะเอาว่านเองเขาเจ้าน่ะเอาเอาน้ำเอ้ยเพชรเคเด้จากคู่หนึงนี่แหละประมาณนั่นแหละ
อืม อืม
อยากแสบบ่แสบบ่ลูกบ่มีอันนั้นเนาะบ่มีบางมังนาวใส่แต่มังเล่นสมผสมช่องหมาก
ไม่มะเขือเอิกแซ่บเลยตำมะหุง
จักบ่ได้หาเลาะเบิ่งในสวนจักบ่มีเนาะลูกย้ายแหละกินข้าว
ได้อยู่ไป
หมอที่ดื้อนะไปเรียกงัวหมอหนึ่งนะ
ผู้ใดแจกนะ
ลุอืม
บ่อยู่ตูบร้านพุ่นเลยทางหลังพุ่น
ป้าน้องซาเลิกนะเบิ่งแล้วว่าจะไปดินหน้าบ่เฮิงลงไป
จังหวะนี่แหละ
งมน้ำลูกแล้วพอแห้งแล้วบ่ว่าเอาเพิ่น
แม่ใส่อีกเลยปลาแดกนะ
เอาอีกประเด็กหน่อยหนึงบ่พอซะมาพงเป็นลายเนาะตำลายพอบ่แซ่บเลยจ้ะ
เนี่ยกบบ่มีบ่เคยนำมื้อนี้
นี่ได้กบหน่อยนะได้มาลูกได้มาได้มาลูก
อืมอืมอือโอโออือโอโอแม่ปลาเขาคือมีโตนะแต่มันเริ่มตัวอยู่แหละ
พอให้ลุงแต่งอยู่ดำนาใช่มาซาตายซาซาได้แล้วนะลุงแต่งน่ะ
ผู้ใด เจ้าเราหายแล้ว
อืม
คือการเดินเล่นในเฮือนนะพงเจ้าบ่ค่อยดำไว้ปานใด
บ่ เป็นเพียงจะหายบ่หายบ่ได้เฮ้ยเขาเห็ดข้าวเห็ดแลนจนว่าไปห้องแล้วแม่แม่เพราะว่า
อืม
ไอ้ร้อยสบายดีปะลุงอยู่
แลนแหละ
จะไปเรียนนั่งร้อย
หมอ
ไปไม่สีบกว่าเด้อเอากระโตกมาไว้ไปแจกแล้วถ่ายอยู่
เขาก็จะปึกได้ได้จังอยากมาแหวกเจ้านี่เนาะเขาแนมมึงให้หน้าเจ้าว่ามืดกาอะไรว่าเขาต้องแลกตรงนี้
ไปเจ็บกินน้ำเนาะ
เอาเกลือได้ไหมลูกจ้างเกลือ
ตามแซ่บๆมาลุงเอ้ย
แซ่บมาแล้วว้าลูกพอจะกินได้บ่อร่อยอร่อยกินก่อนเลยพี่น้องเอ้ยไปเพิ่นนะ
ใบเฟิร์นน้ำก่อนเลยเอาตำมะฮง สีมือจอนมานี่เอาแซ่บๆเหมือนกันพี่น้อง
แจ็คแซ่บบ่แซ่บแล้วเนาะแจ่มแจ่มมัก
แซ่
อืม
อยู่แล้วน้องแจ่มมักตำมะฮงมักให้แม่ตำหัดแม่บ่ได้ใส่กบบ่มีแต่บักนาวใส่
บอยู่แล้ว
ต้องไปเจกเพิ่นกับบุกินน้ำมานั่งท่าอยู่เอา
มานั่งค่ะ
ยกกินอิ่มแล้วก็บุย
มาตอนแรกตอนตอนนี้เจ้าจะไปสะไปแจกบะกินเขาอะไร
อ่ะ เอ้า สบายดีพี่น้องกินข้าวเที่ยงกันเด้อมา
ตอนแรก สวัสดีพี่น้องมากินข้าวน้ำกันทุกคนนะพี่น้อง
ตำมะฮงมานี่
สบายดีปะลูกกินตำหุ่งกิน
เอาไปกินยัง
นี่
กินทิน
มาเลยเด้อสิ
กินทินทีมงานนี่ก็มาแล้วสบายดีปะลุงนะ
อันนี้กระดำเป็น
สบายดีสบายดีลุงป่านอ่ะ
สบายดีนะรูปหล่อ
ข้าก็มาตำลังพี่น้อง
สบายดีลุงป่านอ่ะ
บ่งามบ่ไหมบ่ไหม
อ่าลอยเลย
บ่งาม
เอาตรงเขาเคยลงอยู่บ่
แกงก่อนนะ
พวกไข่หมดบ่นะหมอ
สบายดีปะลุง
สบายดีลุงป่านอ่ะ
ไข่กับแพงเนาะ
เอิ้นปะลุงมากินน้ำนี่กินยังมัน
สามหน่วยห้าพัน
แล้วมาหุงไปลุง
หกหน่วยเจ็ดแปด
ตำบักหงสีมือแม่จอนมานี่
แจกแสบบ่แสบมาเนาะลูก
ยำเลยได้อันนี้ก็เป็นลาว
อ้าว ยังว่า
มาแม่นะ
มันเฮียนในห้องไหนบัดนี้
ปสามที่มือเจ้า
บอช่องบ่ บ่ทำแล้ว
ที่มือสี่แล้ว
บอซี่ปีนี้บ่
ไปเข้าไปเนี่ย คือกันแจกเลยไม่ปห้า
ยืมแล้ว
เอามหนึ่งเดี๋ยวมันมหนึ่งนอนมสอง
อืม
เอาไปนี่
อืมยังบ่มากินเนี่ยกินหนังลำหมกินกับข้าวนะ
อืม
น้ำลุกเนาะ
มาแม่พี่
ได้อีกแบบหมูน่ะ
อันไหน
พอน้ำแต่เข่าแต่ไก่
มันไม่ยังว่าเออแจกเลยนี่ทำเกลือไก่
มันก็เลยแบบ
คอยแล้วโอ้ยคอยยังว่าหันบะอำนาจแล้วก่อนเด้ว่ะกูได้ยังไงสิไปหา
มาสิ อืมอืม เป็นบอลลูกพี่มือกล้อง
รับยากแล้วนา
เล่นนางคันไหมนาง
หักเลิศแล้วว่า
มันยากเมื่อกี้แหละฝนมาตกแต่บัดนี้ฝนตกกันบ่มีกาอีกบัดนี้
อืมเขาให้กันอยู่ใกล้เตียงเลยนะ
แม่น
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วลูก
อืมเวลาไปลุง
อิ่มแล้วอ่ะไข่ที่จะคั่วไว้ในหม้อกับอันนั้นนี้
อิ่มแล้วไปลุง
เดี๋ยวจะชิมหมักต้ม
เขาทำบุญ
ถั่วนั่นไหมหนัง
ไม่อยากกินหมักหุ่ง
เขาผัดอันนั้นนะ
กินยัง
กินอยากกินหมักมี่
กินมันไม่เห็นมาเลยเด้
กินกบไม่อ่ะ
ทำข้าวยังกินลิ้นไหม
มันอิ่มแล้วมันไม่ได้ยาก
พี่ขนมพี่
ยิงสองชายสองพระเจ้าเนาะ
แม่น
เอาคนกับบักหุ่ง
เกิดจำกันเลยแจ็ค
ยอดไปนำกับแจ๊ไปนำบักซี่ไปนำ
ผู้นี้แหละผู้นี้ผู้นี้แหละผู้นี้ผู้นี้
แรกเลยว่ะกินแบบกินไก่
วานนี้ได้ของวัวไปส ไปอันนั้นไปสวรรค์วาน
เจ้านะ
ก็บอกว่าเอ้าลูกจะเบิดบอดีบอกว่า แม่นนั่นแหละอยู่เอิ้นกันยังได้ไปสองคนว่ะชื่อคนผู้รักว่ะแม่น
จอ
ใช้รถจักรไป
บอกไปนำไปเลย
เต็มโหลดเนาะแม่จนอยากเข่าแล้ว
อืม
ตัดคน
พาป้าพาไปทัดโคน
อืม อืม
บ้านยังแน่วัน
บอกให้ใส่
จัก จักอีจังไงล่ะ
ไปบ้านไปเรือประคอพร
เขา เขาเขาไม่ขอพรเขาหนุกอ่ะ
ไปบ้า
ขอพร
เขาหนุกอ่ะ
อยากมีหยัง
นกเดี๋ยวบ่ลูก
เขาเขาเอาดอกไม้มาหนุกอย่างมาทำสามรอบเจ้าไม่ได้ขึ้นมา
เจ้าจากได้เพียงมันจะขอพรจะขอเอาเพียง
ให้เซ็งให้ได้เหรอจะยูทูบ
ว่า
โอ้
อ่ะเอาให้ยูทูบให้ร่ำให้รวยเด้ออย่าเด้อ
เออนั่นๆบ่ลูกเรามาดูอะไรมีเฮือนอยู่แล้ว
มันขอขอพรเนี่ยได้เยอะเนาะไอ้เจ็ดทำไปบ้านเนี่ยไป
มีรถจักรขี่แน่จีบ่โอ้
อืม
เจ็บปะ
ว้าว
อิ่มแล้ว
อืมเพราะอย่างนั้นน่ะ
นะ
อืมรถกับมีขี่เลย
จะ ที่มึงนี่
เป็นเพียงลูกแมว
เอา เอาลูกแมวไม่เลย
เอาลูกเอา
ฮะ
ดูให้
มาจับมันไร
ลุงป้าเราไม่อยากเห็นนะบายบายบาย
จะโตแล้วจะโตลูกมัน
สาม
สามโต
ไม่ถึง
ได้อยู่ในเวียงเหรอ
แมวไปเลย
ตาย
ไม่เอาตัวเองเหรอ
น้องเพื่อน
อืม
มันไปไหว้คนอังกฤษมองหน้าจะโอเคขึ้นมา
อืม
เท่าไหร่ลูกอ่ะ
ที่เขาจะแม่ให้ไปลูกเจ้าได้ไหมตอนแรง
เป็นอะไร
จะไปบ่
เป็นอะไรลอย
ไป
ไปใช่แม่
บ่เป็นอะไร
บอก
มีแต่ตากล้องน้องมือกล้องอะไร
กินนะ
ไปมัน
เห็นอยู่เนาะ
ฮะไปไหน
มาสมาลาปะลูกอะมา
มาแม่มาแม่ไปไหน
ค่ะโอ้ยหลังใจหัวแล้วนะหนักน้อยเพื่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องของอิน Family เด้อนะ
ไปดำนาไปเจ็บ เออไม่ใช่แล้วตอนแรก
เอา
เออไหนนะ
เอาผักช่องพอหน่อยมะผักช่องให้นะ
จะจะคือกันสามคนต่างกันเท่านั้นลูกเจ้าแต่ไปเห็นคนอื่นเขาก็ว่าเพราะว่าลูกเจ้า
ผักช่องให้นะ
ก็ใช้ก็ที่
อืมกดก่อนเดี๋ยวว่า
โอ้เรื่องคุณ
จนมัดถ้วยเลยไปลึก
ไม่แซ่บ
โอ้มีแต่
ว่าจับเมา
เด็กกำลังกินนะเจ๊กันบ่
โอ้ยเล็กน้อยเนี่ยเขาหมักอยู่แล้วตำมะฮุ่งอ่ะ
เพิ่นหานี่เนาะก็สมมุติเพิ่นหายังว่าลูกเจ้าค่ะ
ลาบลุงแม่ เขาจะ
โอเค โอเค เอาเอา
แต่ว่าพ่อแหละพันว่าอันนั้นนะก็
พยายามไป
ปลาไปลูก
จะสี่คน
ลุงไปตรงนี้
หาคน
แซ่บพี่น้อง
ได้ร้ายก็ดีกันได้บักข้างในมาก็มา
เลิกได้มั้ง
ลาบลุง
หาเงินหา
เพราะว่า
ใส่เรียกใส่งานเขา
เราบังช่องเขาเอง
โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบพ่อกันคลิปหน้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องอิง Family แล้วก็
น้องพังนะมันเนี่ย
น้องน้อง
เอาล่ะเป็นกำลังใจให้น้องแจ็คน้องแจมสองพี่น้องแก่งกระเบาพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ลาไปก่อนไปลูก
รับเพชรเองเนาะ
ไปลุง
ลาไปก่อนพี่น้องพ่อกันคลิปหน้า
สบายดี
บ๊ายบายไปสบายดีปะลุงนะสิ
พดแหละพด
สบายดีสบายดีลุงป่าละ
ปากกินแดงเพชร
จักแล้วบ่แล้ว